ลมเย็นๆพี่น้องแดดมือนี้มีแสงแดดเด้อเนาะหลังจากที่ห้าลกหญ้าออกไปก็แนมไปเห็นวางเขาแล้วแล้วไปสองไ้ที่สามนี่กระลังเคึ่งมือก่อนกระลุกลงมาขังนี่พูดไว้าางเงนี่ยขยเนิว่าสีทั่วทุ่งของเขาเจนนะแห่งเป็นแทวเป็นแท,ทวอยู่ สาบายดีสาบายดีตอนสวยเด้อทุกคนยินดีตอนทับเขาสู่สองสาวันหลอนถุงเด้อเนาะตะกีวัฒนาเขามาสง่งเครืมมาาอ่องปุมาจ้าเถอะอกก็เลยบริลงมาบริลงมาพอดีเด็ดอกจ้า<ม>แต่ค่ะแ,แต่ว่ามันบบมีนำ้ำนะมันขากยุ่มาันนั่งลุกได้เด้หักเขาห้องแร่เบิง้งหยาตามขั้นนะนะคือหยาที่ลูกขึ้นแต่ให้หนาเด้พี่น้องทอนหยาเด้อเมื่อนี้บบได้ไปใส่เนาะ แ่เทว่าค,คือมันสูงกว่าเขาเลยนะเขานะดำก่อน่อาคิดเบิ้งผดว่าอยักงามเนาะมันผูกเกิดน้ำลังนะจนออกดอกจนสีออกมา,อากอีกอิเมนะนทงมือกับโบไซเดดเจงเป่งเก่าโมงสิบโมงเสา มาส่องเบิง่งหอยต่วา่าบกหูวมันเข่ากลับหรือมันสิไปกลางให้นะบบเห็นมันไตพนนนนี่น้องบอลนี่คับบอลนันอากางอนาลอนบัดแต่ป่าพนมาส่วนจบจับจับจับอยู่พอได้มาเยียมมันก็จะมีอยู่ผู้นหนึ่งสบายสบายนอนบ่สั่นลุ่มกับบ่นอนได้เฮ้ยไพยให้ขึ้นมานอนนะฮะ ลุกโอ้แต่สีสบายพดผูกนอนสั่นทึงอีกจะเป็นสัวได้มาเอ้ยออออโอ้ยมีแมงบ่งนำสมเจ้าอ้ย จะทางหูทางตาทุกคนห้าต้องดึงแบบนี้คือกอา้คันดึงแห้งๆไวๆนะมันก็ขาดเนาะหากมันกระโบข้นมาอีกเบื้งต้นเขาตนเนี่ยสะออนความงามเด้คขันเขางามสำนี้คือสีดีผู หมอลำมาแล้วกำลังวาสีลงมาเห็ดเบี้ยเห็ดงานหมอลำก็มาบอแป๊บเต็มกำฮะหวานจ้าหวาน ของเราตัวสองทองอยู่นอกแม่นเออนั่นแหละครัวทองกับผัวหามแย่งกันนั่นน้าหน่ยจะเื่อมมันดุอีกหวานแต่งไทยพี่น้องแต่งไทยของแม่ใหญ่รุ่นนี่แหละน้องพอดีมีเอื้อยเพิ่นซื้อให้เบาเอือให้เอาเมื่อเห็ดหวานแล้วก็ห้มาแจกให้ครอบครัวเฮาคือเก่าเพิ่นว่าป้านี่ป้ามาแกะซิมดูในถ้วยนี่ปุ๊บดิบีขาตะละมันมาแต่งชุดปะเอ็งแบบมืดเนาะ แบ่งเคิงกันไหวแล้วดีเลยเพื่อนแบ่งแบ้งคอยลูกจุดดีที่เหยเนาะเข่าไปในอนาคาเถทางลาวกับน้ำถั่วทางไทยกับทรงครามท่อไดโนจักแบบว่ากีสเยทางใดก่อนท่านาทงครงคามท่อได้นจักแบบว่าซีสอยทางใดก่อนทนานา คือเกิดมาในหยกนี่แหลวยังมีสงครามอีกมันเบิ่งมันเห็นแล้วมันโหดหูเด็กพี่น้องกวนกันยาบเลอะเนาะมันมีแต่แล้วยันเด็กับเหกา็ดหม่ประเทศนี้อยู่ซื่อหมู่กันยิงกันยิงแต่ว่าเนาะกำลังเริ่มยิงกันแต่เสาัวนเข่าไปในเฟซบุ๊กดัป้าถ ข้าวกัมพูชีอลาวเอิญกัมพูชีอเนาะสงครามนี่ต้องถามคุณยายแล้วอีแม่เกิดท่านอันสงครามนั่นอีแม่เกิดส่วงสงครามมันพึ่งสิสงบ๊างเันมามรงเปียนนเขาอีแม่น่ะลงคุมบนอะไรยังไงพ่อยืนในปะคุมนะถ้าเอาลูกบอลเห็นอกอันนั้นแล้วเขาเอาไม้ใส่แล้วเอาถมเข่าไปในถ้ำอีพ่ออีแม่ก็ยังเกิดส่วงสงครามเาวันอยู่บ้านน่ะตะกี้มันมีมีต้นมอนนะบอในขางในหันละ เห็นแต่ต้นมอนแต่ว่าเฮาเกิดมาน่ะง้อข้อยตายกองบอกคุณยายยังดีที่เฮามีโอกาสได้เกิดเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ยังบม่ได้เกิดในยุคนั้นแต่ในหยกซ้อนผัดยังมีอีกแต่ข้าวโบราณนะยังโฮคุมลูกปืนแห่งลายเสื่อง่ายออกมันเบิดตะกี้เกศมันยังอยู่เป็นไรเขาเลิกมันก็ยังอยู่หวันเลยยิงมาถือเสาเฮือนเสาซานเนาะเฮือนซานบ้าน์สอง ไปนั่นจะกรอดมาได้ดมแม่แต่สมมติชงคามตั้งบุญลายใส่ย่าขนาดรบหน้ายังไป็เล่นสิพาไปลบยวนใส่แดดก็แม่นที่จริงเรามันก็ติดกับกัมพูชีคือกันในทางภาคใต้เนาะพอยู่ชีคายเกาเหลี่ยมนี่งคลองอันนั้นแหล่น้ำพองคองเพียงเราผ่านมาเบิด ผ่านสงครามแล้วก็เลี้ยงลูกเปดคนได้คือสิเป็นดกระมวลเนาะมันชิมมวนบ่เาหยเนาะยิงมายิงกับลบขวายิงขวากับลบชายเทียงโฮแช่เทียงไาหัเขาว่าปืนมาตกนัดนึงเนี่ยมันกับค้านะมันยันแล่นบ่ไปแล้วคือมันตกใจแล้วยันสั้นหยกหยกเขาได้เข้านี่พวกคนตะขาคนโหเจ๊งเนี่มาอยู่ในทางเมืองหอยวานมันถูกซ้ำอีปุ้ยนี่แม่นี่ไม่ใช่แต่ละมื่อได้เฮ็ดก็จะกินมื่อช่วงไป่าก็ไป่าอยู่บ้านแต่ไก่ไก่ถีกยงอยู่ในกรมคามนะ แล้เจ้าหยานเข้าข่ายกันอยู่ใช่ยานทหารเลยเนาะเขาตือปืนเต็มอยู่แถวเครือจัลน่ะทหารตะโกนเขาก็เอิ้นทามอีร้อยที่ไปใช้เขาก็ว่าเนื้อยำแรงถั่วกเหล้าข้าวลาดกุ้งหมวยขันพ่อนเขาเป็นลูกจำหน้าไม่เก่งไงผมยาวๆเอาเงินทหารไปแต่ก็ยังดีเนาะแต่ละคนน่ะตั้งแต่สงครามน่ะผ่านรอดมาได้อีเมถาวาก็เลี้ยงลูกเป็ดคนได้เขายิงกันถือกันตุ่มค้อบอ่า มันเสียดทานมาตอแลนด์อยได้ไปนอนแมก็เลอะไปเตียนเป็นทางเที่ยวเขาคือไมาใส่โพ่นกูกกะดาเนียเขาหยางจกเป็นค้องกูหลาบไอ้อยู่ละโข้ยเศาบ้านแบบเฮาเนี่ยมันหนีได้อย่างเดียวเดี๋ยพี่น้องมันโบมีชีเทศยังได้เนาะคอยงานการลงนองคุยถือลูกลงก็ตัดายคอยจะไปบังคุยหน่วยหนึ่งถือคันยิงนวัดเถือมีจ่าที่ควรคอยยิงข่าบ้าน อันนี đó, like ้ก <compute noise> okay. <c oughs> ิน kind of <m uch es> <m uch es> ียร์กลนแล้วก็ทีนี้ก็เล่นระบาดในมาหยกนี่ข้าวสานกลมๆคือมอนบ่แข่งนี่แล้วก็ให้ข้าวสานไว้เสียมนะเทมกัาเสียมไว้จะหลอดผายสำหรับปบเลยได้แบกแล่นดิเอากระเดี่ยวเสียมมากันเอาก็คิดว่าเสียามากันสำหรับวันนี้เห็นดีกระเดี่ยวว่เสียมากันแล้วพอได้ยุงเราอะผ้ามันเตรียมไว้ใส่ผ้าก็ใช่แล้ว เขาเอามาไรมาเเอามาหมดเลยเนาเสื้อเขาไปรี้ยถ้ป้าแล้วก็พอได้ต้มได้แกงกินเราแล้วเราเน่าห่าไว้ใส่ข้าวไงเราผ่ากันระกุกตะกายญี่ปุ่นนะก็เราลงลงอยู่หมดไ่ถ้าเราไปอยู่แถบภาคเห็นบอสะกี้น่ะเสียงยนต์มกปิ้นมาแล้วยันมันถิ่มระเบิดลงเลยไม่หยุกหลายสมัยแต่แต่สงครามญี่ปุ่นสงครามฝรั่งเนาะเอาพวกมาเลยเป็นเป็นชื่อโนนอันนานนท์ฝรั่งฝรั่งมาอยู่ เกิดท่าน่อดีมีบอดงเือน่ว่าพลังอันเียนกาพลังตะกี้นะอือยน่อนมันเทเตกม่แน่คงเฮียนพลังอันโยนนทันเีนพลังเดกกระมังนเราตัวในโนนเก่านะเราอ่ในใเียนใหม่เียนจมือนี่แหละอยู่ในบ้านอ๋อมีศีสมัยพลังอมกับนาอ๋อกอกกมังในงเียนเาแล้กอะกาะพลังนี่นะ และตกมาปีนี้เนาะแต่ว่ากับโบเมนทรงข้ามบาัตรเฮาแต่มันกะไก่บัตรแล้วมันก,กับเออเบิ่งเห็ดแล้วมันหดหูเพราะว่าสมื่นนี่มันมีโซเชียลมีน,นันมีนี่เนาะเวลาเกิดอยูไทรมันกะเห็นนันนี่ฮะนาหยคนี้มันเป็นหยกโเซเชียลแจ้งได้ก็ขอให้ทุกคน,นปลอดภัยเด้อเนาะแต่ว่วาก็ยังมีการใส่าอาวุธกันเกิดขึ้นการสิยุบมีความสุขคือแนวนี่เนาะ เด็กหญน่ยมันขาแบบเบี้ยงทักเชียงคือแล้วเหมันติ่มทุกมือยังว่าเนาะทั้งแบบว่ามันมีการซอยเรือนันนี่ได้ทั้งเขาอกแต่ว่าทางเราเนาะเหมยเตียมอพยพการเาเจ้าผู้อยู่แถวใกล้สายแดดเนาะอล่าสุดนะคือติกระสุนไปตกใส่เงินเขาฮารบาดเจ็บเลือดหวานอยู่คือเขาอยู่เงินเขาแล้วมันตกมาใส่น่ะเนาะเขาก็ะนิ่งกันลูกมันก่ายมากเลย ให้ไก่บัวท้องเด้มันไม่หอดสถาบันเฮาผู้บ่ยิงสิไม่ใช่สถาบันพองมันก็ไปทั่วทีบเอาปืนใหญ่เขาเคยบ่องไปไซด์ใคยที่อยู่ไกล่สายแดนสวงนี้ก็คือต้องเตรียมอพยพแล้วเนาะขอให้ปลอดภัยทุกคนเด้อน้อยลาวกะนำถั่วมทั้งเหนือเป็นอะไรเศรบมัยคือจังหวะอัน ควบวันพอดีแต่ว่าหู้ึกอย่างแห็บคอมันกับบริวารพวดแต่มันเป็นเห็บคอเนาะปะหรือว่าห้าบริกิรวานดุนปะวานนี่นะกินบ่ได้ไรดอกพี่น้องกินข้ามสองข้ากับอิมแล้วแต่ก็บขิดอยากวานเผือกเมื่อนี่เหตุกินปะปะหอมเสียบอิมแมทาวน์กินเบิรไปแล้วทงหนึ่งอันนี้ทงและเซาบาดเด็ดทุกคนเนี่ย มันมันหวนัวละปุ๊บเฮียดมหัวมีข้าวโพดมีสาคูมีแตงเนาะยี่สิบบาทบโบของเบาเอือบเบาหน่ำเพิน่นมันหอมเนาะมันเข้ากันอันรถช่องแซมไทยล้วก็อันรถช่องกับบังหนีก็เข้ากันไดดรถช่องขนุนนะนะเออม,มันหอมอ่ะแซ่บลมเย็นไวอยๆโอ้ ทังเหนือเนาะปล่อยเขื่อนปล่อยเขื่อน้ำเงืมบ้านเมืองเนาะกำลังบวุนไว้ยอยู่ในหยกที่สุมห้าสางโตหนะำเกิดจงคาตอนนี้นะ มนอาลาเน่ยมตายกนตอดมคนดลาย่ดึงลูกดึงเต้าไปทำรกัวิหนี่กัน่ะบยาแม่ลูกเจ้าลายฟูเไปอยู่ในหันแลน ais ais. ้วแล้เบิดตก็มา่าได้แล้วข้าวแหงบัมีบนนี้บนหลีกเนาะบนสีชนกับบัวมี เขาม่อยู่ในเวียดและอยู่กันกเจ้คของเงินนี่ตื่นมากขมาเขาแกล้งมีแถวสะพาเงนินพาซานโอ้เป็นตะยานบ่แล้วเขาก็อยู่รกันกบเขาอนยน่ากลัวเขาเจอด้าขางอกงคนนี่ีไมาอ่น ว้าวเรื่องทรงขอกทรงข้ามละบบจบอกพี่น้องเนาะขันเรื่องเก่าสมัยก่อนอันนี้ที่อีแม่เคยผ่านมาแต่ว่าส่วนโบทันดีแล้วข่อยบบท่านนะแล้วมันโหดหูเลยแบานี้นะมันผัดพอมันเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วคือเข้าถ่ายลงเห็นแล้วมันหายใจเหมือัวทองเลือดสะ่ยิ่กเด็กหน่อยนะกาลังเข้าไปลบหลีแถวเฮียนนะกําลังสีแบบอบพยบ โเรียนเียงปแมารงเอเโอเคทุกคนคลิปนี้ก็คือศีลาก่อนเด้อเนาะขอบใจเบ์สูงผู้สูคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจสวันเดอพี่น้องไปแล้วสบายดีหักบ้านเฮ้าก็ยังงมงงมงงงงลกหย่าสาำตรงไหนตรงหน้าอยู่ ไปโบยักเล่นเขาโทราศาัพท์พุ่นตอนนี้มันเป็นตาย่านะคะแนมลนงทงเลยคนระเนี่ย